สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อุพาเพื่อนๆมาเดินตลาดนัดนะคะ มาหาของกินอีกเช่นเคย ตรงนี้เป็นโซนนั่งกินนะคะ เป็นร้านอาหารนั่งกินเนาะเดี๋ยวเราจะเดินไปด้านในเป็นเดินไปยาวเลยนะคะ ทุกคนนะเดินยาวไปฝั่งด้านหลังเลยนะคะ ทุกคนตลาดนัดยาวมากปาท่องโก๋นะคะฝนตกด้วยทุกคน แต่ดีที่นี่เราเดินด้านในโดมเนาะมันก็ไม่เปียกฝนนะคะ ทุกคนนะ ขนมหวาน ผลไม้นะ ผักสดก็มีนะคะ ทุกคน ข้างในนู้นก็จะเป็นเนื้อสัตว์ขายหลายอย่างมากเลยนะคะ ทุกคนนะแม่เอาลอดช่องสิงคโปร์ให้หน่อยจ้ะ
ค่ะเอากี่ถุงคะ
เอามีใส่แก้วไหม
นี่ค่ะ
แก้วเท่าไหร่คะ
แก้วเล็ก25แก้วใหญ่30
เอาแก้วใหญ่ก็ได้ลอดช่องสิงคโปร์นะคะทุกคนนะแบบถุงก็มีนะทุกคนนะแบบถุงก็มี30 บาทนะคะทุกคนนะนี่ได้มาแล้วไปต่อค่ะทุกคนไปต่อไปจริงๆออกมาหาเดินซื้อขนมกินนะคะเนี่ยอยากกินขนมหวานๆเดี๋ยวจะไปซื้อขนมไข่เต่าด้วยนี่มีร้านขนมไข่เต่าด้วยนะคะทุกคน นี่มีขนมไข่เต่าด้วย
สวัสดีจ้าดูไบสักกล่องไหมเหลือกล่องสุดท้ายแล้วจ้า
ดูไบมันเป็น
อันนี้เป็นช็อกโกแลตฝอยทองนะคะเป็นนูเทลล่าจ้ะ
นูเทลล่าช็อกโกแลตฝอยทอง
ใช่เหลือกล่องสุดท้ายอร่อยนะอันนี้ทางร้านทำไม59จ้ะ
เท่าไหร่อ่ะ 59เหรอเอาก็ได้ค่ะเอาก็ได้
เหลือกล่องสุดท้ายจ้ะ เหลือกล่องสุดท้าย
เอานี้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะอันนั้นรวมได้นะคะ20-30 บาทนี้จ้า
เอา30 บาท
จ้า ผสมกันเลยนะคะ
ผสมกันเลยค่ะ
พี่ขายหมดแล้วก็พี่กลัวของน้องไม่มาเอาไงเดี๋ยวพี่ก็ขายไม่ได้ จ้าจ้า
แล้วก็เอาไส้ถั่วแดง2 ลูก
ค่ะ ถั่วแดงสองลูกนะคะ ถั่วแดงสองลูก30 40 บาท
เป็นเท่าไหร่คะ
59 บวก 40นะคะ99จ้ะ
99 บาทนะ
จ้ะ 99 บาท
ได้แล้วนะคะขนมไข่เต่าเดี๋ยวพาเดินไปดูฝั่งด้านในนะคะ เดินไปดูฝั่งด้านในนะมีหลายอย่างขายน้ำก็มีนะคะทุกคนส้มตำ ขนมหวานมีหมดเลยนะคะทุกคน เริ่มตั้งร้านกันแล้วนะคะ ฝนตกนะทุกคนนะ นี่นะเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นนะฝั่งนี้จะเป็นตลาดตอนเย็นนะคะทุกคนนะตอนเย็น ผลไม้เยอะมาก อันนี้บางร้านก็กำลังตั้งร้านนะคะทุกคน บางร้านกำลังตั้งร้านเลย ขนมหวาน มันยังไม่ค่ำมากนะทุกคนตอนนี้กี่โมง บางร้านเพิ่งทยอยตั้งร้านนะคะทุกคนบางร้านก็ตั้งร้านยังไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆ ออกมาเดินข้างนอกค่ะทุกคนข้างในเขายังตอนนี้มันบ่าย 2กว่านะเขาก็เลยแบบยังตั้งร้านยังไม่เสร็จนะคะทุกคนนะ ก็เลยพาเดินออกมาโดนข้างนอกนะ ฝนตกนะทุกคนนะ มีทุเรียนด้วยโอ้น่ากินมาก ทุเรียนน่ากินมากเลยค่ะทุกคน อยากกินเคฟจังเลย อยากกินเคฟ มีอะไรแนะนำไหมคะเคฟ
เริ่มต้นสองไส้40 บาทจ้า ถ้าเริ่มก็เป็นพริกเผาหมูหยองก็40
พริกเผาหมูหยองเออเอา
ใช่
กี่อย่างนะ40 บาทได้กี่อย่าง
สองอย่าง
สองอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าจะเพิ่มพวกไส้กรอกแฮมอะไรเงี้ยก็เพิ่มอย่างละ10จ้ะ
เอาพริกเผาหมูหยองนี่แหละ 40 บาทนะคะ มีหลายไส้นะคะสองไส้40 บาท เดี๋ยวรอวอร์มเตาแป๊บนึงนะคะทุกคนนะ ร้านข้างๆก็จะเป็นเคบับนะคะทุกคน อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะร้านเคบับร้านนี้ ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะคะเพื่อนๆ ได้มาแล้วค่ะทุกคน ได้เครปหนึ่งอัน ได้ลอดช่องสิงคโปร์ แล้วก็ขนมไข่เต่านะคะทุกคน <laughs> มาหาซื้อขนมทั้งนั้นเลยนะวันนี้ ไปค่ะ กลับบ้านกันทีนี้นะ ฝนเริ่มจะลงเม็ดมาอีกรอบแล้วนะคะเพื่อนๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆนะ ฝาก Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ